Skål. ลองคอก่อนเลยจ้ะ ชื่นใจ เอาละค่ะ มาจ้า มาจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้ค่ะเป็นช่องกินนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมจ้า somtam อีกแล้วนะคะ วันนี้ตำหมูยอเนาะ ขนมจีนค่ะทุกคน มีผักเสี้ยนด้วยนะ ผักเสี้ยนที่เราไปเก็บมานะจ๊ะ ผักเสี้ยน โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่า หิวแล้วนะคะ วันนี้ก็ โอ้ย ขนมจีนเยอะแยะมากมาย <laughs> กินหมดไหมเนี่ย หมูยอเวียดนามจ้ะทุกคน มา มีกากหมู กินได้ทุกวัน ไอ้ประเภทตำๆ เนี่ยกินได้ทุกวัน บรรยากาศข้างนอกวันนี้ก็ดีดีทุกคน ว่าจะพาทุกคนไปนั่งข้างนอกเหมือนกัน แต่พอตำเสร็จแล้วแบบว่า มันต้องขนของออกไปอะนะคะ ก็เลยเอาข้างในก่อนดีกว่านะคะ ปิดท้ายรายการ โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เรามากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะมากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ มีความสุขมากๆทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย